รู้สึกว่าผมจะรู้จักคุณมาก่อนก่อนจะได้พบตัวจริงด้วยซ้ำไป
เหรอฮะ ทางดีหรือทางลบเอ่ย
<laughs> ทางดีสิครับ
พีทคุณสัญญาว่าจะพาเพื่อนไปทานข้าวไม่ใช่เหรอ
คุณแม่ครับเมื่อกี้ผมแวะแม่เขานั่งทางในดูหมอให้นะครับ
เขาว่ายังไงมั่งลูก
อุ้ยเขาบอกห้องผมนะครับมีเจ้าแม่จำพวกนางไม้อะไรอย่างเงี้ยครับสิงอยู่ อุ้ย
อ๋อ เป็นอะไรตะสาก
อ๋อไม่เป็นไรนะครับ
เชิญนะครับหมวด เพราะดูกี่ครั้งก็เป็นศพพี่ชายผม ไปได้แล้ว
พี่ชายแกมันรั้น เตือนมันแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับวงการนี้มันก็ไม่เชื่อแล้วก็เจอดีเข้าจนได้
พี่เสรีพูดแบบนี้แสดงว่าพี่รู้สิว่าพี่อีทตายเพราะใคร
พอเดาได้เว้ยแอด
เดิมแล้วค่ะแค่เริ่มต้นเกลก็เดาอนาคตออกแล้วว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ
คุณคิดมากเกินไปเองอ่ะ
ความรักของเรามันก็คงจะหยุดอยู่แค่นั้นนะคะ คุณแน่ใจนะว่าไม่มี
ไม่มี
ที่แก้วเห็น พูดแล้วขนลุกก็จะมาสอนเด็กๆไงคะ
อ๋อ ขอโทษนะครับผมไม่ทันนึกว่าคุณจะมาได้เร็วถึงขนาดนี้ เพราะอะไรมาเรียคงบอกงานที่คุณต้องทำให้ทราบแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมขอพูดภาษาท้องถิ่นของคุณได้ไหมครับ
เป็นความกรุณาอย่างสูงเลยครับ
คุณรู้หรือเปล่าว่าผมใช้เวลา 3-4 วันเนี่ย หัดภาษาของคุณ เพื่อได้สื่อสารกับคุณอย่างถูกต้อง
ครับ